เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Summoners War Chronicles นะครับสำหรับใครยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนครับ Summoners War Chronicles สัปดาห์นี้นะครับก็ครบรอบ 2 ปีนะครับ มีกิจกรรมใหม่มาแล้วนะอยู่หน้าจอนี้เลยนะครับเราไป walk through แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับทุกคนวันที่ 6 นะฮะหลังปิดปรับปรุงมานะครับ ก็มีกิจกรรมนะครบรอบ 2 ปี global นะครับ อยู่ตั้งแต่วันนี้นะถึงวันที่ 3 เมษายนนะครับผมเนาะเวลาเที่ยงคืนนะฮะอ่ะอันนี้นะฮะก็จะมี quest พิเศษนะครับผู้บุกรุกปริศนา เอ๋ฉันมาทำอะไรที่นี่กันนะ เริ่ม quest เลยนี่นะฮะ quest นี้ก็จะพาเราไปเล่นกิจกรรมนะครบรอบ2ปีนะแล้วก็มีการฟาร์มของกันนะฮะทุกคนนะเข้าไปคุยกับแมคโครลิฟโรคติดต่อคำสาปอะไรสักอย่างข้ามมาดิ
Able to use.
<laughs> นี่
Elves must abide by the elves.
ผู้เฒ่ามีเงื่อนงำอะไรสักอย่างนะครับโอเคผีเสื้อสีดำจัดไปครับคุยกับไซคริสผมชอบมากเลยแหละมันปล่อยไอตัวพวกนี้ออกมาฮาดีมันปั่นมากๆเลยน่าจะมีตีว่าทุกคนผมว่านี่ผีเสื้อสีดำที่บอกนะฮะทีอันนี่โอ้โหคนเยอะเลยมาทำภารกิจกันใช่ไหม
The best magic shop is where he.
อุ้ยเท่ จังเลยอ่ะวางของไว้บนโต๊ะร้านค้าชั้นใต้ดินครับ นี่แน่
<laughs> The best.
โอเคได้ นี่เลยฮะ เอ๊ะลิลิกเหมือนจะเป็นหมวกกับหูฟังนะฮะ เหมือนจะ summon ใครออกมา นี่ นะฮะ PD นั่นเองนะครับ
Can't believe I have to come all the way here.
ฉันต้องมาถึงที่นี่เองเลยหรือ
Let's see.
ไหนดูสิ
Yo, too close.
ใกล้ไปแล้ว ปัดกล้องด้วย
Gotta control myself.
ควบคุมพลังไว้หน่อยมีให้ summon ไหมครับ
I bet you're wondering what I'm doing here.
สงสัยมาทำไมใช่ป่ะพวกเขาเอาแต่
Overtime,
บ่นอุบเรื่องทำโอที
but never give a thought about the poor people.
ไม่คิดถึงพวก NPC ชาวเมือง ที่ตัวเองโดน ควบคุมเลย
I alone care for the people of this world.
เขาแคร์ NPC พวกนั้นด้วย
I'm here to let them rest.
มาที่นี่เพื่อให้เขาได้พักบ้าง
It's all part of the plan, so then.
นี่ก็อยู่ในแผนด้วยนะอะไรอ่ะ
Hot.
โอ้เขาแข็งแกร่งมากเลยอ่ะ น่าจะเป็นตัวบั๊ก <laughs> เป็นตัวบั๊กของเกม นะนี่นะครับผมนะทุกคนมี ตั๋ว เลือกมืดแสงด้วยนะครับผมรางวัลนี่คืออย่างตึงนะแล้วก็มีเนี่ยใช้พวกนี้นะอันนี้ใบอะไรวะอันนี้กาแฟนะครับแลกพวกนี้ได้นะครับผมทุกคนก็มีรางวัลของกาแฟก็มีอันนี้นะครับลูกแก้วพรสูงสุดนะครับแล้วก็มี5ดาว2อันนะครับอีก5ดาวอีก5อันนะครับผมอันนี้ก็มืดแสง10อันคัมภีร์ธรรมดา5อันนะแล้วก็ลูกแก้วพรนะฮะ ขนมนี่ ข้าวกล่องน้ำตานอง น่าจะเป็นอาหารสำหรับกิจกรรมนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับ ได้อีโมจิแจ่มว้าว <laughs> 50,000 นะครับผมนะแล้วก็อันนี้ 60,000 นะครับต่อ1ครั้งแรกได้2ครั้งเนาะเดวิมอน5ดาวอันนี้คือเอาไว้เปลี่ยนเซต rune นะครับอันนี้หินขัดเกลานะครับผมนะอันนี้ก็มีน่าสนใจเป็นอันนี้รูปปั้นของตกแต่งเกาะนะฮะแล้วก็อันนี้ artifact 5ดาวนะครับผมหีบสุ่มศิลานะครับแล้วก็ลูกแก้วผนึก artifact สีทองนะครับผมอีก5อันนะครับ เนาะอันนี้อีก50อันนะฮะ แล้วก็อันนี้คือนี่เราต้องได้นี้เนาะนะครับแล้วก็มี4-5ดาวเฮ้ยไม่ใช่เลยเหรอเดี๋ยว5ดาวมืดแสงเลยเหรอนี่มันข้ามขีดจำกัดเหรอเออว่ะของจริงว่ะทุกคน5ดาวมืดแสงครับ2ตัวเลยนะ แล้วก็อันนี้คือกล่องสุ่มโชคชะตานะแล้วก็5ดาวอีก2ตัวอันนี้ให้อีกโคตรเยอะ999ครั้งครั้งละ2อัน 1,800 กว่าอันแต่ว่ามันได้มาได้ไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับฝันร้ายของ PD นะฮะรับอัลปาก้าพักร้อนนะฮะอันนี้คืออะไรทำคะแนนให้สูงริ้วใน dungeon ฝันร้ายก็คือไปที่ dungeon ใช่ไหมแล้วก็ต้องเก็บแต้มให้ครบทั้งหมด สูงสุด400ล้านนะฮะก็น่าจะตีไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ป่ะนะครับไม่น่าจะยากแล้วผมว่าก็แค่แบบว่าเล่นไปเรื่อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับเดี๋ยวว่ากันนะโอกาสเข้า6ครั้งจะถูกเติมวันละ2ครั้งนะโอเคได้ครับตอนนี้เวลากำลังจะเที่ยงคืนนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมขอไปดูก่อนนะฮะนี่ กิจกรรมเซอร์ไพรส์จาก PD นะฮะ ได้ของดีมากเลยป่ะเนี่ยโอ้ย บัตรพนักงานของ PD โอ้แจกของค่อนข้างดีนะฮะ4-5ดาวนะครับเดี๋ยวนะเรามีทั้งหมด20เราได้เท่านี้ใช่ไหม มันเก็บไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะกิจกรรมใน field นะหยุดยั้ง PD เป็นเวลานะครับทุกคนฮะนี่ดูตรงนี้นะครับมี2กิจกรรมเนาะนะครับมีอันแรกก็คือแข่งขันนะฮะ หยุดยั้ง PD โคอี้นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ PD ผู้น่าสงสัยเป็นบอสอะโคตรเก่งเลยผมไปเล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะเบาะแสของเอกสารปริศนานะครับนี่พบเจอเอกสารจำนวนมากนะฮะต้องภารกิจตรงนี้นะครับกิจกรรมใน field PD ผู้น่าสงสัยนะฮะตอนนี้เรามีอยู่10,000นะครับขอแค่เก็บครบนะมันก็จะได้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอันนี้เขาก็แจกบัตรอันนี้เยอะอยู่นะอะไรอะหีบเครื่องประดับผมชาวโอทีน้ำตานอง <laughs> โคตรเศร้าทำไมต้องเอาเรื่องจริงมาปั่นกันด้วยนะฮะแล้วก็ยาต้านการหลับไหลโอ้โห กาแฟนี่เองใช่ปะเล่นจาก quest เล่นซ้ำนะครับผมเราต้องล่าทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย 2,800 อันโอเคครับ โอเคได้เลยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวค่อยรับก็ได้เราต้องไปอันนี้ก่อน2อันเนาะนะครับและแน่นอนนะครับผมนะก่อนจะเข้าไปเล่นกิจกรรมนะครับเนื่องจากครบรอบ2ปีนะเรามี Code พิเศษนะครับผม ได้จากช่องเราเท่านั้นนะทุกคนฮะนี่นะครับผมโค้ดตามนี้เลยนะอย่าลืมไปกรอกแล้วก็รับรางวัลกันนะฮะสามารถใช้โค้ดนี้นะฮะได้ถึงวันที่7เมษายนนะครับผมนะเวลา4ทุ่มนะครับผมนะ1 ID เติมได้1ครั้งนะฮะยังไงก็อย่าพลาดกันนะครับผมนี่ก็เป็นโค้ดจากช่องของเราเลยนะทุกคนฮะอย่าลืมไปกรอกกันนะเยอะๆนะฮะนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมนะอ่ะ ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมนะแล้วก็ดีใจนะฮะที่เกมนี้ครบรอบ2ปีแล้วนะครับผมนะอย่าลืมไปเอาไปกรอกกันนะ ไป2รอบมาดูซิเป็นอย่างไร เดี๋ยวนะ dungeon ฝันร้ายของ PD เล่นอัตโนมัติ wave 1 มีห่านมี <laughs> มันปั่นมากเลย <laughs> จะไม่มีการโอ้ยอ่านไม่ทัน การต่อสู้นี้ไม่นับรวมเลยโอทีโอ้ยโคตรปั่นบอกเลยผีเสพติดอะไรวะคาเฟอีน <laughs> ครับผม อันนี้คือท่านพีดี แม้เกมจะจบลงแล้วข้าก็ยังอยู่ในหลอกต่อไป โอ้ <laughs> ปั่นดีวะชอบวะเฮ้ยนี่ไง พีดีผู้เหนื่อยล้า เฮ้ยเก่งว่ะเก่งกว่าที่คิด ใครอนุมัติการปรับสมดุลแบบนี้ได้เวลาเลิกงาน <laughs> มันก็ปั่นเกิน
Hello, this is Summoners War, Chronicles PD Sangmin Choi. It's all part of the plan.
ครับ ครับแนะนำตัวนะฮะ เขาคือ PD ของเกมนะใช่ไหม
Let's lighten the mood.
ต้องกระโดดด้วยนะ ฮะ
Unable to move. Unable to use.
It's all part of the plan.
อันนี้มันคือเหมือนในตอนที่เราไปล่าบอสเลยทุกคน เหมือนเลยฮะ
Brainstorming?
Unable to move.
เหมือนตอนเราไปล่าบอสเป๊ะเลยฮะ
Unable to use.
บอสฉากครับก็อย่างนี้เลยครับ ปั่นๆนะฮะ
It's all part of the plan.
Insufficient range.
คือแบบมันไม่ใช่แค่เรากด auto นะมัน
Not enough summoner mana.
คือแบบว่าเราต้องกดกระโดดกดตี 3-4 ครั้งอะไรเงี้ยนะครับผมนะเนี่ยเราก็จะได้อย่างนี้เนาะทุกคนฮะเล่นไปเรื่อยจนครบเท่าไหร่นะ400 ล้านปะ นี่นะฮะก็มันบอกอยู่นะครับว่าจะรีอยู่วันละ2ครั้งนะครับจะเติมเนาะจริงๆเป้าหมายของเราอยู่ที่ 200M นะเพื่อเอาอัปปาก้านะนอกนั้นมันก็รางวัลเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนขยันแล้วกันเนาะครับ 400M นะฮะก็วันแรกเราก็ได้มาเนี่ย 40M นะ3รอบเนาะประมาณนี้ก็เล่นไล่ไปเรื่อยนะครับผมเนาะโอเคผู้บุกรุกปริศนานี่นะฮะก็คือรางวัลภาพรวมนะว่ามีอะไรบ้างนะนี่ครับทรงผม OT น้ำตานองก็คือใส่หมวกกับหูฟังนะฮะ ใส่แว่น ใส่ชุดได้ด้วยนะฮะนะครับผม นะประมาณนี้แล้วก็เซต rune มันมีการเปลี่ยนใหม่นะของใหม่นะครับทำให้เกมเราเล่นสบายขึ้นนิดนึงนะฮะนี่นะครับผมเนี่ยดอกไม้ปริศนาตรวจจับและเปลี่ยนโครงสร้างเฉพาะพลังแห่งการยืนหยัดไปที่ rune นะฮะนะครับผมแปรธาตุนะครับเปลี่ยนเซตนะฮะ น่าจะต้องเปลี่ยนเซต ลองดูดิเซตอันนี้ยืนหยัดอย่างเดียวปะ นี่ลองพร้อมกับทุกคนเลยนะเนี่ยเปลี่ยนเซตเป็นเซตที่ต้องการเนี่ยเรามีดอกไม้แห่งการยืนหยัดอยู่30อันเห็นปะเราเปลี่ยนไอ้ rune เซตเนี่ยเป็นอันอื่นได้นะ Attack HP ดูก่อนนะ crit rate crit damage สมมติอันนี้ crit rate crit damage ผมบอกว่ามันควรจะเป็น rune crit ผมเปลี่ยนให้ดูอันนึงไม่เป็นไรนะฮะเปลี่ยนเลยแล้วกันกดเลยนะครับ เนี่ยเปลี่ยนจาก rune นี้เป็น rune นี้นะครับผมเนี่ยเราก็จะได้ rune นี้ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะในกรณีการใช้เนาะสมมติเราเป็น rune HP แล้วดันมี def อยู่ข้างในถูกปะแล้วตีบวกมันไปลง def เยอะเกินไปอย่างเงี้ยเราก็ไปเปลี่ยนเป็น rune def นะเพื่อมันจะได้ใช้งานได้เหมาะสมมากขึ้นนะอันนี้คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมเนาะโอเคเนาะว่าประมาณนี้นะสำหรับการเปลี่ยนเซต rune นะฟังก์ชันใหม่นะครับก็อำนวยความสะดวกเราแหละนะฮะเราเล่นได้ง่ายขึ้นนะผมในหลายๆอย่างนะไม่ต้องมานั่งฟาร์มแล้วหาของที่มันตรงเป๊ะเหมาะเจาะอะไรขนาดนั้นนะแล้วเหมือนแก๊งโจรนะฮะแก๊งโจรจู่โจมนะฮะจู่โจมฮีโร่เนี่ย จะเปลี่ยนของปะ นะฮะเนี่ยนะเป็นเหรียญซีซั่น6แทนแล้วนะตอนนี้นะฮะฟาร์มกันได้นะครับผมเนาะทุกคนใครต้องการจะเอาเหรียญไปซื้อของกันได้นะครับแล้วก็มีชั้นหนังสือใหม่ของโจชัวนะครับผมนะฮะนี่นะครับผมเป็นมูลค่านะครับเป็นน้อง จินน้ำนะครับผมกับข่าวเกอมืดนะฮะอันนี้ก็ใครมีก็ตามนี้ได้เลยนะครับผมทำภารกิจนะแล้วก็รับไอ้ตัวนี้เพิ่มนะครับผมนะแต้มมนตาชั้นหนังสือนะครับทุกคนฮะ เสี่ยงโชคในวันนี้ก็ได้ตั๋วนะครับเนาะทุกคนฮะก็สามารถเคลียร์คำท้ารายวันนะแล้วก็มาเสี่ยงโชคนะครับผมทุกคนนะฮะใครคำท้ารายวันยังไม่หมดก็อย่าลืมไปทำให้หมดนะครับผมมันจำกัดเนาะอันนี้นะฮะเสี่ยงก็ของตามนี้นะฮะ ก็มีดีๆอยู่หลายอันนะฮะเกลือๆก็มีปนๆกันไปนะครับอ่ะเสี่ยงให้ดู1อันมันใช้7อันไงกดได้ครั้งเดียวนะครับ โอเคครับผมเกลือที่สุดในโลก <laughs> เฮ้ยไปเล่นอันนี้ดูได้นะครับเดี๋ยวไปเล่นเที่ยงคืนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะกำลังจะเที่ยงคืนนะครับ quest เล่นซ้ำนี่นะครับผมนะ ล่ากาแฟนะครับนี่นะครับจัดไป ล่ากาแฟยับยับนะฮะผมใช้พลังงานไปเยอะมากนะครับทุกคนเสียดายมากเลยนะผมใช้พลังงานไปกับในส่วนของ ตัว ดิงโกนะฮะเนี่ยการต่อสู้นี้ไม่นับรวมใน OT <laughs> เลิกงานสักทีจะได้เป็นอิสระ <laughs> นะอันนี้ก็เราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะได้กาแฟเนาะทุกคนฮะเอากาแฟไปแลกของนะครับนี่นะของเรามีตามนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์นี้กันนะอันนี้น่าจะเป็นบอสนะครับตอนเที่ยงคืนนะฮะระหว่างนี้ ขออนุญาต summon ไปด้วยนะครับเราเหลือเวลาประมาณ6นาทีนะครับ summon ทันแหละเอาจริงจริงๆ week ก่อนมี Beast Rider เนาะทั้ง artifact แล้วก็ตัวนะครับผมนะแต่ว่าผมพอดีไม่ได้อัดคลิป week หนึ่งนะพักผ่อนแบบว่าจริงจังนะนะฮะ <laughs> ยอธาตุลมนะน้องจะต้องเป็นของผมเพราะว่าเราจะปิดภารกิจกันแล้วนะเหลืออีกเท่าไหร่วะเนี่ย17รอบโอ้โหไม่ถึงหรอกกดรอบเดียวก็มาแล้วป๊าบ ไม่ม่วง กดอีกที ม่วงมา ไม่ม่วง กดอีกที สวยจังเลยอ่ะสกอร์ ตอนอีวาเกเลียนผมไม่ได้เก็บไว้เลยนะผมลืมคิดไง แต่ตอนอีวาหัวร้อนจัดเลยอย่างเปลือง <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวกดก่อนเลย4ครั้งนะครับ1 2 3อุ้ยสีดาวมาแล้ว4อ้าวไม่นึกว่าผ่าเถอะเอ้ย57ยังทันยังทัน แล้วก็กดอันนี้10รอบ ไป มาสักทีเถอะเพื่อนนะ มานะมานะไม่มา มีสีดาวมาตัวหนึ่ง มาดูเลยไหมว่าล้างตู้หรือเปล่าพี่ออสไม่ล้างหรอกมั้งเอาจริง ผมไม่ได้ summon นานแล้วนะต้องมาแล้วป่าวะ ต้องมาหน่อยนะเพื่อนไม่ได้ summon กันนานมากโอ้โหแล้วอยู่ตู้พี่ออสปะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าเหมือนจะนอนไม่ค่อยหลับนะวันนี้ดูทรงแล้ว <laughs> โอ้โหฟ้าล้วนๆฟ้ามารัวๆฟ้าแบบว่าไม่บรรยะบรรยัง ฟ้าผ่าสักทีได้ไหมเพื่อนสีม่วงอ่ะโอ้โห ฟ้าล้วนหลายรอบติดกันแล้วนะ จึงจัดเลยฮะทุกคนฮะ มาแล้วมาก็แย่แล้วนะครับมีสี่ดาวหลงมา1ตัวท้วนนะครับ100จาก200แล้วนะครับอีก10โลมันจะล้างตู้อย่าล้างตู้ได้หรือไม่ครับผม อย่าล้างตู้ได้ไหม ไม่ล้างตู้เถอะขอร้องนะฮะไม่ต้องล้างตู้ไม่ต้องโอ้โหมาแล้วครับผมพี่ออส พี่ออส ตัวสุดท้ายเลยว่ะ แต่สีดาวมา2ตัวนะ แล้วพี่ออสมาตอนนี้เราต้องกดป่ะ
I shall rain blessings upon everyone.
พี่ออสฮะ ไม่ใช่ <laughs> มาพร้อมกิจกรรมเลย <laughs> และราชินีทะเลทรายน้ำนี่คือจินน้ำนี่คือล้นอะ ล้นแบบว่า เลเวลตันแล้วมั้งเนี่ยนะฮะโอ้มา3ตัวเหลือ4ดาวเมื่อกี้ กดรัวๆไปดิ นึกว่าเสียงผู้หญิงจะใช่แล้วเมื่อกี้นะครับไม่ใช่ว่ะ โอ้โหตึงจัด นะทุกคน เราล้างตู้เหรอครับเนี่ย160จาก200แล้วครับ ไม่ผ่าอีกแล้วครับผม160แล้ว170จาก200เพื่อน มันต้องออก5ดาวอีกตัวหนึ่งดิวะเอ้ยมาจริงมาจริงโอ้โหแต่ตอนนี้นะ ผมว่าผมก็กดเอาอยู่ดีอ่ะมันอีก30โลเองอ่ะ
I'll bring you victory.
ยังจะไม่ใช่อีกเหรอ หลุดเลทรัวๆ โอ้โห หลุดแบบเกินไปหน่อย ไม่ใช่190 190แล้ว โอ้โหล้างตู้ ไม่ถ้ารอบนี้มาถือว่าได้ไม่ล้างเพราะมันจะได้2ตัวไง ไม่ล้างตู้ พี่ออสธาตุลม มันไม่ล้างตู้ดิวะโอ้โหเรียบร้อยฮะล้างตู้ <laughs> เฮ้ยโอ้โหทุกคนลืม ไป ไอ้มัน เดี๋ยว เริ่มแล้วไอ้บ้าเอ้ย ไปไม่ได้อ่ะ โอเค เมื่อกี้มันยังไม่ reset วันทุกคนฮะมันเลยยังกดไปไม่ได้ bug นี้ไม่ดีเลยนะฮะ เฮ้ยอย่าค้างตอนนี้ดิค้างตอน reset วันนะทุกคนหลุดแน่เลยอ่ะไม่หลุดไม่หลุดคนเยอะผมเปิดคนเยอะๆด้วยนะตอนนี้ ไปโหแล้วมันจะทันไหมล่ะเพื่อนจะทันไหมล่ะเพื่อน อย่างไกลเลยนะ โหไกลมาก ผมมัวแต่เปิดสกอร์ปะโถ เป็นกรรมจริงๆ กลัวจะไม่ทันนะครับแต่ว่าอึดอยู่นะเอาจริง ตอนที่เคยเล่นมารอบนึงก็คือแบบ บอสตึงมากเนี่ย ดูดิเพิ่ง นาทีนึงแล้วเนี่ยเพิ่งลดไปแบบ 30% เองอะ
Unable to use. Unable to move.
ผมไม่รู้ว่าเราตายจริงหรือเปล่าแต่เหมือนเราจะไม่ตายนะ
Unable to use.
It's all part of the plan.
จริงผมรู้สึกว่ามอนเราน็อกไปหลายรอบแล้วมันก็ฟื้นเองอะ
I'll do my best.
เนี่ย
Unable to use.
เลือดเหลือหนึ่งเสมออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แค่แบบปั่นๆแล้วบอสไปไหนละ กำลังเดินมากำลังเดินมา กระดาษกองพเนินเทินทึก
It's all part of the plan.
Unable to use.
It's part of my act. Let's lighten the mood.
เนี่ยมันไม่ตายใช่ ไหม
Unable to use.
ไม่ตายแหละ ฟีนิกซ์เต็มไปหมด
Insufficient range.
It's all part of the plan.
ดูดิ อึดปะ เหมือนอยากให้ทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมอะ <laughs>
Unable to use.
จริงบอลเราตายหลายรอบแล้วเนี่ยเลือดแบบเหลือแบบศูนย์เลยอะแต่ว่ามันไม่น็อกเลยทุกคนนอนไม่ตายนะฮะ เราแบบเล่นต่อได้เรื่อยๆนะครับ
Insufficient range.
เราต้องใช้ท่าไหนวะ
Unable to use.
ท่า Q หรือ E กันแน่
Not enough summoner mana.
อันดับ 38อ่ะ ตีกันไม่ได้ไงล้านกว่า35แล้ว
Unable to use.
จริงๆจนตี้ ดีกว่านะเนี่ย
Not enough summoner mana.
เขาจะไปแล้ว เขาจะตบมือให้เราเหมือนตอนที่เราไปสู้บอสในดันนะฮะ นี่ไง หนีไปแล้ว นี่และอันดับ33นะฮะ จริงๆผมตีไปแล้วรอบนึงแต่ผมไม่ได้เคลียร์ quest อะผมไม่ได้ตรงนี้เลยด้วย ยังไงเคลียร์ quest กันก่อนด้วยนะครับ อ่ะไปเปิดพีออสก่อนนะ ได้สักทีพีออสธาตุลมนะฮะ ล้างตู้
ペイオスと申します。以後、お見知りおきを。
สวยจัง นี่สามช็อตแบบไอดอลนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอด ชุดโคตรเท่โอเคฮะเราได้ monster collab ครบทุกตัวแล้วนะครับเสร็จสิ้นภารกิจนะต้องบอกว่าเจ็บน้อยกว่าอีวาเกเลียนเยอะนะครับเอ้ย ผมลืมรับรางวัลไอ้บ้าเอ้ยลืมรับรางวัลของเมื่อวานเพราะจะรับมารับให้ทุกคนดูไงเศร้าเลยอ่ะ มันคืออะไรวะเนี่ย เสียพลังงานไปฟรี100กับคิตตัน22นะอย่าลืมมารับนะครับมันเป็นรายวันปะ เนี่ย1วันต่อบัญชีนะครับผมเสียดายมากนะครับตอนแรกว่าจะมาคุยที่หลังไงแล้วก็อันนี้นะครับมีแพ็คขายนะทุกคนฮะอันนี้เป็นแพ็คStep Up นะครับทุกคนฮะ PD Choice นะครับผมนะก็ได้22อันนะครับไล่มาเรื่อยนะครับนี่อันนี้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้กิจกรรมทุกคนมันซื้อ Step Up ตรงนี้ได้นะครับบัตรพนักงานนะครับผมเนาะแต่ราคาก็ค่อนข้างแรงก็บอกกันตรงๆนะครับก็อันนี้แล้วแต่สะดวกแล้วกันเนาะทุกคนฮะได้อันนี้15อันนะครับแล้วก็หมดแล้วเนาะแพ็กกิจกรรมน่าจะประมาณนั้นนะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะเอาโค้ดขึ้นให้อีกทีนะครับนี่นะครับผมนะยังไงอย่าลืมไปกรอกไปเติมกันนะฮะก็เล่นไปด้วยกันนะสนุกไปด้วยกันกับ2ปี Summoners War Chronicles นะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะฮะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะระดับนักผจญภัยกดได้เลยนะครับ ใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรรายรอบเราก็มีกด Thanks และขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับ สวัสดีไปฟาร์มต่อกันนะ